การถูตัวของปลาวาฬกับท้องอ่าวนั้นเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามันทำเช่นนี้เพื่อที่จะสื่อสารอะไรกันแน่ คำอธิบายเริ่มตั้งแต่หลักอนามัยจนถึงเรื่องลี้ลับ ที่มนุษย์มิอาจจะเข้าถึงได้ ปลาวาฬอาจจะใช้กรวดที่เรียบขัดตัว เพื่อให้สัตว์ที่เกาะอยู่ตามผิวหลุดออกมา และถึงกับมีบางคน นำไปเชื่อมโยงกับเรื่องเพศว่า หูฉลามเป็นยาบำรุงเซ็กส์ ท้องทะเลแห่งนี้เป็นหนึ่งในสามที่ปลาวาฬให้กำเนิดลูก แต่ก็ยังไม่มีใครสรุปได้ว่าผู้ปลาวาฬทำอะไรกันแน่ ในปี 1965 กองทัพสหรัฐใช้ปืนกลยิงกระหน่ำปลาวาฬนับร้อยที่ชายฝั่งซีแลนด์เพื่อคุ้มครองการประมงเอาไว้หลังจากการเปลี่ยนแปลงแนวความคิด การกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ไร้สติโดยสิ้นเชิง เพื่อจะได้เข้าใจปลาวาฬให้ดียิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการบันทึกและวิเคราะห์เสียงของปลาวาฬพบว่ามีเอกลักษณ์ในแต่ละพล็อต เห็นได้ชัดว่ามีสัญญาณเลขชุดนี้เป็นภาษาที่ส่งตรงมาจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่ง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงสองประเภทเท่านั้นที่ไม่สามารถลอกแบบและเลียนเสียงได้ ประเภทแรกก็คือปลาโลมาซึ่งรวมถึงปลาวาฬเพชฌฆาตด้วย และอีกประเภทหนึ่งก็คือมนุษย์
ชมเรื่องราวของหมีนะครับซึ่งเป็นสัตว์นักล่าในป่าแหมบางคนนี่นึกว่าเวลาเจอหมีเสร็จแล้วแกล้งตายนะผมว่าจะไม่รอดนะหมีมันจะรู้นะเดี๋ยวนี้หมีมันไม่โง่นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะผิดทีเดียวนะครับถ้าเจอสัตว์อย่างนี้ให้ขึ้นบนที่สูงนะครับจะมีความปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับผมนะอ้าวก็ต้องฝากกันไว้แล้วกันนะครับเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์อะไรเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนกันนะน้องๆหนูๆเวลาไปเที่ยวไปดูสัตว์ตามสวนสัตว์ต่างๆอย่าไปยื่นเอามือไปยื่นอาห หารให้เขานะครับบางทีเดี๋ยว เล็บเขามือเขาเนี่ยอาจจะหยิบจับหรือว่าตะปบเอาได้นะมันน่ากลัวทีเดียวนะครับไปชมในเรื่องราวของสัตว์ป่าชีวิตของสัตว์ป่านะฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว2ตอนเต็มๆวันนี้มาต่อเนื่องกันเลยนะครับเราต่อไปไปชมในเรื่องราวของในหน้าประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจเมื่อย้อนหลังไปประมาณสักถ้าปัจจุบันนี้นะคุณมีอายุประมาณสัก30ปีขึ้นไปเนี่ยคุณจะพอได้ยินหรือได้รู้จักบุคคลผู้นี้ครับผมนี่ฮะนี่ให้ดูหน้าตานี้หน้าตาเข้มขลังนี้เขาถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่มีความสำคัญมากๆนะครับของประเทศอิหร่านนั่นคือท่านอายาโตลาโคไมนีนั่นเองนะครับแต่สมัยก่อนนี่ถ้าจำทีมงานจำได้ไหมทีมงานของเรานี่หน้าอายุอานามนี่ก็ใกล้เคียงนะสมัยก่อนนี่พอจำได้ไหมจำได้ใช่ไหมยังพอได้ยินอยู่นะครับแต่ถ้าน้องๆเนี่ยอายุประมาณสัก10 กว่า 20เดี๋ยวไม่ค่อยเห็นหรอกไม่เคยเห็นนะฮะจะจำไม่ค่อยได้นะครับอายาโตลาโคไมนีนี่ดังมากๆเลยเรียกว่าทุกวันจะมีข่าวเขาตลอดประจำมากๆเลยนะครับเขาเป็นผู้นำของอิหร่านที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่ชวนติดตามทีเดียวครับผมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนลองติดตามดูนะครับอายาโตลาโคเมนีครับ
พบความสนุกสุขหรรษาเจอปลากีฬากลางแจ้ง ย้อนรอยเก่าของเท่าทะเลไปตามหาฝัน ทั้งอันดามันและอ่าวไทย ทะเลลึกอ่างใหญ่เราไปค้นหา เจอปลากับฟู้ด EM มีจำหน่ายแล้วตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศในรูปแบบของ VCD และ DVD
ทุกบทบาทของจอยมั่นใจเนียนใสด้วยแป้งไหมข้าวโพด ผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งจาก MTI สุดยอดแป้งเนื้อเนียน แป้งไหมข้าวโพด MTI พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่ศูนย์จำหน่าย MTI ใกล้บ้านคุณในราคา
ที่น่ายำเกรง เหนืออื่นใดอายาโตลลาห์โคเมนีเป็นคนที่ไม่ธรรมดาซึ่งใช้จารีต 1,300 ปีในการปฏิวัติสมัยใหม่ อายาโตลลาห์โคเมนีปรากฏบนเวทีโลกในปี 1979 และกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่น่าสยองขวัญที่สุดของเรา
Iranians.
นักศึกษาชาวอิหร่านควบคุมตัวประกันเจ้าหน้าที่สถานทูตอเมริกันราว 60 คนที่อาคารสถานทูตในกรุงเตหะรานวันนี้เตือนว่าพวกเขาจะสังหารเชลยถ้าสหรัฐพยายามใช้กำลัง
ภายใต้ระบอบอายาโตลลาห์ชาวอิหร่านหลายพันถูกสังหาร ไร้เสรีภาพส่วนบุคคล กรณีผู้ประพันธ์ซาลมาน รัชดีข้อความที่ผิดพลาดนำมาซึ่งคำพิพากษาประหารชีวิต
เรามีภาพของเขา เป็นภาพง่ายๆ โคเมนีพยายามลากอิหร่านเข้าสู่ศตวรรษที่ 7 เรากำลังเผชิญหน้ากับนักการเมืองชั้นสูง ซึ่งเขาบังเอิญสวมผ้าโพกศีรษะอยู่นะครับ
โคเมนีปรากฏตัวขึ้นอย่างโดดเด่น เหนือชาแห่งอิหร่าน ประธานาธิบดีคาร์เตอร์และซัดดัมฮุเซน โคเมนียังเป็นคนลึกลับที่ไม่เปิดเผยตนเอง คำล่ำลือฝังรากไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์คือเรื่องราวเต็มไปด้วยข้อสงสัย เกี่ยวกับวันเกิดของเขา เกี่ยวกับที่มาของเขา แม้เหตุการณ์น่าสยองในวัยเยาว์ การฆาตกรรมบิดาของเขาก็ยังคงเป็นความลับ เรื่องราวช่วง 60 ปีแรกของโคเมนียังคงคลุมเครือ ข้อเท็จจริงหลายเรื่อง เช่นผู้หญิงแห่งการปฏิวัติก็ลึกลับ บางทีอาจเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับผู้นำศาสนาที่กลายมาเป็นปราชญ์ผู้เยือกเย็น ต้นศตวรรษใหม่ รูอัลเลาะห์อัลมูซาบีเกิดในครอบครัวที่ยึดจารีตโบราณ พวกเขาอาศัยอยู่ขอบทะเลทรายอิหร่าน ในบ้านก่ออิฐแห่งหมู่บ้านเล็กๆที่มีแต่ฝุ่นชื่อว่าโคเม ณ สถานที่เกิดของเขา ความจริงบางอย่างเกิดขึ้น มีรายงานว่าครอบครัวโคเมนียากจนมาก แต่สมาชิกครอบครัวกล่าวว่านั่นไม่จริง
มันมีข้อแตกต่างในภาพลักษณ์นี้ เขาเติบโตในครอบครัวที่ยากจนแสนสาหัส แต่ว่า ตามที่พี่ชายแล้วก็สมาชิกครอบครัวคนอื่นกล่าวนั้น พวกเขาบอกว่าเป็นบ้านที่น่ารัก มีสวนแล้วก็คนรับใช้มากมาย
พวกเขาเป็นคนมีฐานะดีนะครับ ปกครองผู้คน เขาไม่ได้มาจาก ชนชั้นล่าง แต่ว่าผู้นำน้อยคนมากนะครับที่จะตั้งชนชั้นล่างมาจากชนชั้นล่าง
แต่ในช่วงหลายศตวรรษของอิหร่าน สายเลือดทางศาสนาอาจสำคัญพอๆกับเงิน จึงเป็นเหตุผลที่ครอบครัวของโคเมนีโดดเด่นขึ้นมา ครอบครัวสืบเชื้อสายมาจากศาสดามูฮัมหมัด และทั้งปู่และพ่อของโคเมนีต่างก็เป็นผู้สอนศาสนา รู้จักกันในนามมุลล็อก เหตุการณ์วัยเด็กที่แน่ชัดอีกอย่างหนึ่ง เมื่อโคเมนีอายุได้6 เดือน บิดาของเขาซายิดมุสตาฟาถูกฆ่า ตามบันทึกที่แพร่หลาย บิดาของโคเมนีถูกฆ่าโดยชาแห่งอิหร่าน แต่ก็เหมือนเรื่องราวทั้งหลายของโคเมนี มักไม่ค่อยเป็นความจริง ชาไม่มีอำนาจมากว่า 25 ปีแล้ว เชื่อกันว่าซายิดมุสตาฟาแท้จริงเป็นเหยื่อในการวิวาทธรรมดา โคเมนีน้อยดูเหมือนวางเป้าหมายชีวิตสันโดษเอาไว้แล้ว เมื่อเขาอายุได้เพียง6 ขวบ ทั้งแม่และป้าก็เสียชีวิตด้วยอหิวาตกโรค ทันใดนั้นโคเมนีกลายเป็นเด็กกำพร้าคนสุดท้องของทั้ง6 คน เขาถูกเลี้ยงโดยญาติที่เคร่งครัดในศาสนาอิสลาม เขาเป็นเด็กโตเกินวัย กล่าวกันว่าเขาอ่านคัมภีร์กุรอานได้เมื่ออายุ7 ขวบ บางทีอาจเป็นเพราะเขาไม่มีพ่อแม่ โคเมนีจึงเชื่อฟังครูสอนศาสนาของเขา ในวัยรุ่น เขาตามผู้นำศาสนาคนหนึ่งไปยังเมืองคูม เมืองศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่เขาเตรียมตัวเป็นครูของตนเอง
นักเรียนแบบนั้นจะมีห้องเล็กๆในสนามที่เต็มไปด้วยอาคารเรียนและที่สอนศาสนา ที่นี่เป็นการร่ำเรียนในอาคารยุคกลาง ในนั้นก็จะเป็นการเรียนตำรา ผมว่ารูปแบบเป็นสิ่งสำคัญของโคไมนี่นะครับ
แต่โคเมนีถูกจัดให้ทำยิ่งกว่าการเรียน ในวัย 27 ปี เขาเข้าพบอายาโตลลาห์ผู้ร่ำรวยคนหนึ่ง และขอลูกสาวของเขาเพื่อแต่งงาน เด็กสาวอายุ 15 ปีฮาดิเจ เสิร์ฟน้ำชาให้ตามประเพณี เธอคลุมใบหน้าไว้ด้วยผ้าหรือชาดอ
And she liked.
และเธอก็ชอบในสิ่งที่เธอเห็นก็คือคืนนั้นเธอเฝ้าแต่ฝัน เธอฝันว่าผู้พยากรณ์มาอยู่พร้อมกัน ทุกคนพูดถึงผู้นำศาสนาที่ยิ่งใหญ่ ที่รูฮาเลาะจากโคมีจะได้เป็น และเธอก็บอกพ่อแม่ของเธอ พวกเขาคิดว่าความฝันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นพวกเขาจึงยินยอมให้มีการแต่งงาน
ดูเหมือนว่าฮาดิเจเลือกคู่ได้ดี มีรายงานหลากหลายว่าโคเมนีเป็นสามีในอุดมคติ
According
ตามคำกล่าวของครอบครัวอายาโตลลาห์คอเมนีนั้นเป็นชายยุคใหม่อย่างแท้จริง เขาจะตื่นขึ้นมาในตอนดึกเพื่อที่จะดูลูกๆแล้วก็ป้อนนม เขาไม่เคยขอภรรยาให้ทำอะไรให้เขาเลย เขาไม่เคยแม้กระทั่งจะขอน้ำสักแก้วหนึ่งหรือว่าให้จับคู่ถุงเท้าให้อะไรทำนองนั้น
แต่ถ้าชีวิตของโคเมนีสงบสุข สถานการณ์ทางการเมืองกลับไม่ใช่ ในปี 1925 ทหารไร้การศึกษาชื่อริซาชาขึ้นสู่อำนาจ ผู้นำใหม่ได้รับมอบหมายให้สร้างรัฐนอกศาสนาแบบตะวันตก โดยบ่อนทำลายผู้นำทางศาสนา
และรีซาชา ตั้งใจจะทำลายล้างพระและจุดหนึ่งเรารู้ว่าเขาบุกเข้าโรงเรียนสอนศาสนาในเมืองคูมและฆ่าผู้สอนศาสนาด้วย และโคไมนีในฐานะชายธรรมดาคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจ และต่อต้านริซาชา
โคเมนีไม่พอใจชาเป็นการส่วนตัว ในด้านศาสนาทั้งจารีตและการงานเขา ชาทำลายสิ่งที่โคเมนีเป็น และเมื่อชาสั่งห้ามผู้หญิงไม่ให้สวมชาดอในที่สาธารณะ เขาก็เป็นศัตรูกับภรรยาของโคเมนีฮาริเจด้วย
เธอไม่ออกจากบ้านนานกว่า